ช่วงที่จะผสมแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยไปกัดกันทำไมเนี่ยลูกพี่ คนละสายพันธุ์กันทำอะไรเขาเนี่ยโอ๊ยกัดมือเอ้าจิปงจะผสมเบียดอ่างเอาแล้ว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 กบไทยเผือกเจ้าขาวนั่นเองโอ้ยน่ารักมากเลยขาว สวัสดีครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาพากบมาเล่นน้ำเลยนะครับช่วงนี้อาทิตย์กว่าๆแล้ววันนี้ก็เลยจะพาแก๊งกบ horned frog นะครับทุกตัวเลย horned frog bullfrog กบไทยเผือก แถแดนทีมงานพุงใหญ่ <laughs> กบ bullfrog นะครับชุดนี้มาเทลงไปเลยโอ้โหกิ้งคุลุยคุลุยคุลุยนั่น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  <laughs> พุงใหญ่ชมชื่อเลย เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวไปเอาอีกสายพันธุ์สัก3สายพันธุ์ละกันวันนี้ สายพันธุ์สุดท้ายเจ้าขาวนะครับกบไทยของเราเองนะครับผมเป็นกบไทยเผือกนะครับตัวนี้นั่นเน่ อุ้ยนานๆทีนะครับเพื่อนๆจะได้เอากบมาเล่นน้ำด้วยกันเนาะดูดิโคตรสวยอ่ะผมคิดว่าน่าจะอาทิตย์หนึ่งได้แล้วนะครับผมที่ผมไม่ได้เอากบมาเล่นน้ำอย่างนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เลย <laughs> อุ้ยดูอุ้ยไอ้ขาวมันขาวมากเลยทุกคน ขาวจนแสบตาเลยดูมัน ตัวอื่นยังพอว่านะครับเจ้าขาวนี่คือขาวจนแสบตาเลย โอ้ไอ้กบ bullfrog นี่ก็ดื้อมากเลยนะ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้จะผสมพันธุ์กบ bullfrog และมันก็เลยค่อนข้างที่จะเรียกว่าคึกคึกกระปี้กระเป๋านะครับ <laughs> แล้วก็อาจจะโหดไปหน่อยในช่วงนี้ อ๋อเดี๋ยวรอดูปฏิกิริยากบกันหน่อยนะครับผมอีกหน่อยก็ต้องไปปลุกเจ้ายื่นโอกับพี่เบิ้มแล้วนะครับเพราะว่าถึงช่วงที่จะผสมแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยไปกัดกันทำไมเนี่ยลูกพี่ ไอ้จิปงจิปงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ตีลังกานินจากบ คือจะเล่นน้ำแบบธรรมดาแบบชาวบ้านเขาไม่ได้เลยไอ้ขาวนี่ก็ไม่ธรรมดาขาวเนี่ยดูดิ โอ้ยกระโดดใหญ่เลยอุ้ยแต่ว่าจิปงจิปงคือโหดนะเพื่อนๆ โอ้ยต้องจับตาดูให้ดีแล้วอย่างเงี้ย <laughs> นั่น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 เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับกบเข้าร่มหน่อยแล้วกันเนาะ ผมก็รู้สึกว่าร้อนแดดเหมือนกัน <laughs> มา อุ้ยแบบนี้พอดีพอดีพอดี <laughs> ผมว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือ horned frog ก็คือปกติอยู่นะก็ว่ายน้ำปกติแหละแต่ว่าที่ดื้อก็คือจะเป็น bullfrog และกบไทยเผือก พวกนี้จะดื้อมากเลยแล้วก็ที่จะดื้อเป็นพิเศษนะก็คือจะเป็นกบ เพิ่งเป็นวัยรุ่น กบแบบรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยจิปงกับจิโปมอย่างเงี้ยมันค่อนข้างคืออุ้ยขาว ขาวมาทำไมเนี่ย นี่กบไทยเผือกของเรานะครับผม กบไทยเผือกเจ้าขาวนั่นเองโอ้ยน่ารักมากเลยขาวอ่องต่องเลย <laughs> เอ้า ใครขี้ไอ้ตือโอ้โหคุณ น้ำขุ่นเลยเมื่อกี้ อุ้ยดูดิ นี่มาเต็มเลย แล้วก็พอไอตัวที่หิวๆหน่อยเห็นก็งับไปแล้ว อะไรฮะฮะ จิปง จิปงไอโหด <laughs> เดี๋ยวผมไปปิดน้ำแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ มาปิดน้ำมาแล้วเมื่อกี้น้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปอุ้ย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 นี่นี่นี่โอ้โหยอุ้ยอุ้ยขาวคึกไปไหนเนี่ยลูกพี่ <laughs> เดี๋ยวต้องจับตาดูจิปงจิโป่งกันหน่อยนะครับโดนน้ำอีกนิดนึงเนี่ยอาจจะไล่ผสมตัวอื่นก็ได้นะ เห็นเบียดอ่างไม่ได้เลยนะครับอยู่ใกล้กันนี่โอ้โหจะขึ้นอย่างเดียว ไอ้พวกเนี้ยเจ้าตือถือว่ายังปกติอุ้ยอุ้ย horned frog ทุกคน horned frog ว่ายน้ำน่ารักนะ <laughs> นี่นี่นี่มาดูมาดู เฮ้ย นี่เป็นไงโอ้โหตะมุตะมิมาก <laughs> วันนี้ดีตือทำไมเราไม่ดื้อบ้างอ่ะถ้าเป็นพ่อพันธุ์นะผมอยากให้เจ้าตือนะเพราะว่าเจ้าตือนี่ตัวใหญ่มากนะไซส์ใหญ่มาก แต่ว่ามันไม่ค่อยกินไม่ค่อยเก่งกัดไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ช่วงนี้แล้วก็ รู้สึกว่าร้องอยู่แต่ไม่ค่อยขึ้นผสมตัวเมียเท่าไหร่เลย ไม่รู้เพราะอะไรนะแต่ตัวมันใหญ่ที่สุดเลยนะในรุ่นนี้จิปงกับจิโป่มเนี่ยยังรู้สึกว่ายังเด็กอยู่เลยแต่ว่าห้าวมาก ไล่กัดรุ่นพี่ จิปงกับจิโป่มเนี่ยไล่กัดรุ่นพี่ไล่ผสมรุ่นพี่เต็ม <laughs> เต็มไปหมดเลย เผลอแป๊บเดียวทุกคน เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียว จิโป่มขี้เต็มเลยก้อนใหญ่ซะด้วย ยอมใจเนี่ยจิโป่มไปจิโป่งก็เพิ่งออกแล้วครับผมโอ้โห วันนี้เป็นวันที่กบ bullfrog ต้องอึพอดีนะครับหลังจากที่โอ้ยโอ้ยไปกัดเขาทำไมเนี่ย โอ้ย ขอสักทีดีขอสักทีดี โอ้โห อยู่กันแบบสันติไม่ได้เลยมึงเนี่ย อะไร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  หมดคำจะพูดเลยหมดคำจะพูดเลยกับไอ้พวกนี้ นี่ว่ายน้ำกันหน่อย horned frog เนี่ยก็คือปกตินะเพื่อนๆมันไม่ดื้อนะแล้วก็ถ้าว่ายน้ำมันก็ตะมุตะมิด้วยนะครับเวลาเหนื่อยก็ อ้าวขาว โอ้โหทั้ง bullfrog กับอุ้ยไปแล้วไปแล้ว ไอ้กบไทยเผือกเรานี่ก็ไม่ธรรมดาเนี่ยเข้าไปทำไมเนี่ยฮะกูจับมึงได้ไหมเนี่ยออกมาแล้ว อึบอึบอุ้ย เฮ้ยเอาไปเก็บดีกว่าขาว เอามาขังห้องดำดีกว่านะครับผม นี่ลงไปโอ้ยขี้ซะด้วยดิเดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดแล้วกันเนาะ มา ไว้ตรงนี้อะมึงอะ ดูดีทุกคนผ่านไปแป๊บเดียวนะครับผม น้ำขุ่นเต็มเลย ไงลูกพี่มาไงเนี่ยฮะ เอาเปล่าแตงกวา กินว่าเปื้อนปากเปื้อนนี่เช็ดก่อนเช็ดก่อน เช็ด โอ้ย อู้เสียงร้องเสียงร้องเต่าคู <laughs> เมื่อกี้คือรำคาญนะทุกคน เต่ามันรำคาญ โอ้ยใช้เท้ายัน เอาแล้วกินไงเนี่ย ยันลงพื้นเนี่ย นะ เจ้าพาซับเอ้ย ขยับหน่อยให้โดนแดดสักหน่อยกระดองจะได้สวยๆนะ โดนแดด เห็นไหมโดนแดดปุ๊บกระดองสวยเลย <laughs> โอ้ย เอา มีอันเดียวนะลูกพี่ ผมว่าจะเอามาหั่นให้แมลงสาบนะครับ เต่าเดินมาก็ควักให้เต่าเลยแล้วกัน แมลงสาบค่อยว่ากัน <laughs> เท่ เต่ามันเท่นะทุกคน มันเหมือนสัตว์ดึกดำบรรพ์เลย แล้วก็ตามขาเห็นปะมีหนาม มีกระดองอะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย พวกนี้ก็อีกหน่อยผมว่าผมจะเปลี่ยนน้ำให้พวกมันแล้วนะทุกคน ดูดิ เผลอแป๊บเดียวนะครับผม ขี้เต็มเลย หอมชุยแต่ละตัว ว่ายน้ำ จากกบสีสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่แบบกบกับน้ำขี้กบ <laughs> สุดยอดเลย ทุกคนหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำให้เสร็จนะครับ ไอ้จิปง มึงคนละสายพันธุ์ จิปง คนละสายพันธุ์กันทำอะไรเขาเนี่ย โอ้ย กัดมือ เอ้า โอ้ย แล้ว อุ้ย มึงไปผสมเขาเมื่อกี้ มึงขึ้นผสมเขาแล้วมึงไปกัดเขาด้วย ขัดใจไม่ได้ โอ้ย ขัดใจไม่ได้เลยลูกพี่ ฮะ ขัดใจไม่ได้เลย โอ้โห มึงจะเอาแต่ใจไปไหนเนี่ยฮะ ไปผสมเขาปุ๊บ เราแค่ไปสะกิดนิดนึงกัดนิ้วเราอะหลังจากนั้นก็ไปกัดเขาด้วย โอ้ย bullfrog ผสม horned frog นะครับ เมื่อกี้นะ ลูกออกมาจะเป็นอะไร frog ดี <laughs> ยอมใจเนี่ย บอกแล้วจิปงกับจิโปมอะ ไอ้สองตัวเนี้ย มันหืน โอ้ย ผมยอมจริงๆเลยมา ผมต้อง แยกแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแยกกบ horned frog ออกก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ย มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ย กว่าจะแยกเสร็จ เล่นไปซะเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ลูกพี่เนี่ย <laughs> เสียดายนะครับ ว่าจะถ่ายคลิปสวยๆสักหน่อย กัดกันเฉย เอาอีกแล้วจิปงจิปงจิปงจะทำอะไรอุ้ยจิปงจะผสมเบียดอ่างเอาแล้ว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 อุ้ยเบียดอ่างเบียดอ่างชู้เบียดอ่างขัดขืนนี่เบียดอ่างหลบไปได้ นี่เป็นไงถอยเบียดอ่างหลุดไปได้ครับผมเฮ้ยเอาจะไปกัดไอ้ห้าวด้วยไอ้จิโปมเนี่ยจะกัดไอ้ห้าวไอ้จิปงจะผสมเบียดอ่าง โอ้ยอมใจไอ้สองตัวเนี้ย นั่นนั่นนั่นโอโปก็ มีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยรุ่นใหม่เนี่ย เอ้ย